สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ มาเลวันเสาร์นะครับ มาเลวันเสาร์ของวันที่ 10 นะครับกุมภาพันธ์ 2567 นะครับสำหรับมาเลก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันพุธนะครับพุธเสาร์อาทิตย์นะครับตามนี้เลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกๆวันเสาร์อาทิตย์และก็พุธนะครับออกเวลา 6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นถึง6 โมงครึ่งนะครับของทุกวันเสาร์อาทิตย์และก็วันพุธนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 10 นะกุมภาพันธ์ 2567 นะครับมาเลวันเสาร์เด่น 7 8 9 เลขสูงนะครับ เน้นที่ 7 8 9 7 กับ 8 นะครับ 9 นะ คู่กับ 1 2 3 4 นะครับ จับคู่กันดูคราวนี้แล้วค่อยมาวิเคราะห์กันนะครับ 7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8 นะครับตามนี้นะครับ 7 กับ 8 นะ <coughs> เด่นนะครับ 7 กับ 8 นะ7 กับ 8 อันนี้คู่ของเขานะครับประมาณนี้นะครับ ขอเลือกที่ 7 แล้วกันนะเลือกที่ 7 นะครับส่วน 8 กับ 9 เป็นตัวรองนะครับเลือกที่ 7 ก็คือ 7 แถวนี้นะครับเด่นทั้งหมดเลยนะครับ 7 นะส่วน 8 นี่เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ ครับตามนี้เลยนะครับ เราก็มา จัดดูที่คราวนี้ 7 นะครับเราเลือกที่ 7 นะครับเราก็ดูที่สาย 7 นะครับ7 7 1 7 2 7 3 7 4 นะครับส่วน 8 เป็นตัวรองนะใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับชนชอบค่อยจัดนะลูดวิ่งนะครับ 7 นะครับรอง 8 นะครับประมาณนี้นะครับ 7 รอง 8 นะครับประมาณนี้นะครับ7 นะครับ มาเลนะครับมาเลวันเสาร์ นะครับตามนี้เลยนะครับ จะให้เลือกเด่นนะ เลือกที่ท้ายๆนะครับเลือกที่ท้ายๆนะ ขอเลือกที่3 กับ 4 แล้วกันนะครับถ้า 8 มาก็ 8 3 8 4 ถ้า 9 มาก็ 9 3 9 4 นะครับประมาณนี้นะครับคือ 3 4 ก็เด่นว่างั้นเถอะ7 8 9 คู่กับ 3 กับ 4 นะครับประมาณนี้ส่วนสายรูดก็รูดที่ 7 นะครับหรือว่าใครชอบ 8 กับ 9 ก็จัดไปนะครับ 8 กับ 9 นะครับประมาณนี้นะครับครับชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ พบกันใหม่วันอาทิตย์นะครับมาเลวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้มาเลวันเสาร์ก็ตามนี้แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับจับตัวไหนก็ขอให้มาเด้งๆบนล่างเลยนะโชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้6 โมง 35 6 โมงเย็น 35 นะครับราวๆนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ